สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมาแจกสูตรนี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเงินล้าน ซึ่งสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ลูกค้ามากี่ครั้งก็ชมว่ามันอร่อยมาก เริ่มต้นจากตรงนี้เลยค่ะ เราใช้กระเทียม 200 กรัม พริกขี้หนูเขียว 100 กรัม พริกขี้หนูแดง 100 กรัม แล้วก็ผักชีใส่ไปทั้งต้นเลยนะคะ ทั้งต้นทั้งรากเลย ประมาณ 50 กรัม มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ผักชีที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยจะมีดินติดอยู่ที่รากเยอะมากๆ ดังนั้นจะต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นทุกคนอาจจะได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผสมดินไม่รู้ด้วยนะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปค่ะ ประมาณ 40 กรัม ส่วนต่อไปที่ทุกคนเห็นนะคะ ในเนี้ยเราจะผสมน้ำมะนาว 160 มล. ใส่น้ำปลา 60 มล. น้ำเปล่า 30 มล. และในนี้ยังผสมน้ำตาลอยู่ประมาณ 20 กรัม แล้วก็เกลืออีกประมาณ 5 กรัมค่ะ และแอบใส่ชูรสเข้าไปอีกประมาณ 5 กรัมนะคะ ใส่เพื่อความกลมกล่อมเพิ่มเติมค่ะ หลังจากนั้นก็คือสามารถปิดฝา แล้วก็เริ่มปั่นได้เลยนะคะ ถ้าใครใช้เครื่องนี้อยู่นะคะ ทางร้านจะปั่นที่ระดับ 3 ค่ะ ใช้เวลาปั่นไม่นานนะคะ ประมาณ 1 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ใครชอบเผ็ดก็คือปั่นให้มันละเอียดขึ้นค่ะ ส่วนใครชอบรสชาติเผ็ดปานกลางพอดีนะคะ ให้ปั่นให้เห็นเม็ดพริกกับกระเทียมยังแบบมีความขลุกขลิกอยู่นิดนึงนะคะ เย้ เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเงินล้านของเรา หลังจากนั้นก็คือทุกคนสามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ